คืนพ่อฉันมาเดี๋ยวนี้นายมนุษย์ต่างดาว ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันถูกจับได้ฉันกำลังจะถูกลักพาตัวไปทดลองช่วยด้วย ช่วยด้วย
นั่นเฮอร์แมนนี่ดูสิ
ฮะ
เชลดอนช่วยด้วย
จับหางเสือเอาไว้นะ
เชลดอนเดี๋ยวก่อน
รอเดี๋ยวนะเฮอร์แมนฉันช่วยนายออกมาเอง
สุดยอดเพื่อน ระวัง
เชลดอนเร็วเข้า
ฉันขยับไม่ได้ สำเร็จละ
เร็ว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 เชลดอนเร็วเร็วเร็ว นี่เน่ จ่อยจ่อยจ่อย
เฮ้ย
ขอบใจมากเชลดอนนายช่วยชีวิตของฉันไว้
เรารีบเล่นเรือหนีกันเถอะ
ไปไม่ได้หรอกเราไม่มีใบเรือ
ถ้าอย่างนั้น เราก็กันพายสิ
เอ้ย เราตามมันได้ไม่นานหรอก
ฉันมีวิธีแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้ว
ใช่กลับไปที่ดาวของมันแต่ฉันก็ยังไม่เจอพ่ออยู่ดีอะ
ฉันก็ยังไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับเชลโลโปโลเลย
เชลดอนดูสิ
นี่มันใช่อย่างฉันคิดหรือเปล่าเนี่ย
มันเหมือนมากอะ
เมื่อกี้อะไรอะ
เชลโลโปโล
เก่งมากเชลดอนเพราะเธอยังไม่ย่อท้อต่อการออกสำรวจจนในที่สุดเธอก็ค้นพบสิ่งที่เธอตามหา
แต่คนที่บอกว่าคุณเป็นจอมลวงโลกเหรอครับผมจะไปบอกพวกเขาว่ายังไง จริงเหรอครับคุณทำอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ล้อผมเล่นใช่ไหมโอ้โหมันสุดยอดมากไม่ต้องห่วงนะครับผมจะบอกพวกเขาเองลาก่อนเชลโล